น้องสาวไปกับพี่ไหมครับไปดิไปเที่ยวกับพี่ไหมครับ
นะครับ
ไม่ไปครับ
ไม่สนใจไปไปด้วยกันเหรอครับ
ไม่ครับ
โอเคครับป้าเจอกันครับ
อุ๊ย
พี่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 
ครับ ว่าไง
อะ พี่ว่าใครป้า
เอาจะมีใครนะครับก็เห็นยืนอยู่สองคน
เขาเรียกเขาเรียกมีว่าป้า
พี่ไม่ได้พี่พี่อย่าเรียกป้าครับไม่ได้
แล้ว ต้องเรียกว่าอะไรเหรอครับ
พี่จะไปไหนอ่ะ
เรียกว่าพี่สาว
ฮะ
พี่จะไปไหน
อ่าไม่รู้จะไปไหนเลยครับสนใจไปด้วยกันไหมล่ะ
ไปลูกลูกลูกไป
วันนี้ขอยาวๆหน่อยนะ
ฮะ
พวกอกหักมา
อ่ะเออเดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อน
<laughs> ได้ไม่มีปัญหามาดิไปเที่ยวด้วยกันมา
พี่โอเคโอเค
ขึ้นฝั่งนี้สิ
มาที่มา อุ้มอุ้มกันมา
คุณคุณนะพี่
หนูขึ้นรถอยู่หนูกำลังขึ้นรถ
อุ้มกันมาเลย
คุณคุณ
โอเคแค่นั้นแหละ
คุณคุณนะ
อันนี้หนูอันนี้หนูจะไปกับพี่ใช่ไหม
จะพาหนูไปไหนอ่ะ
เมียผมอยู่ในนี้ป่าวครับ ชื่อกิฟ
<laughs> รอยเฮียอยู่เนี้ยแหละกิฟ
จะพาหนูไปไหน
ไปไหนนะครับก็ไป ไปไปด้วยกันไหมครับได้ อ้าว <laughs> ขับเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ขับไอไอ
ไอนะครับไอไอมิชยูแล้วเหรอ
อืม
<laughs> เราเล่นครับเราเล่น เดี๋ยวเพิ่งตื่นนะครับเลยสมองไม่ค่อยแล่นเท่าไหร่
เออใช่เหรอ
ใช่ครับ
เล่นมันพี่เล่นนานยังหนูเพิ่งมาได้สองวัน
โอ้ยพี่เล่นเมืองนี้เป็นปีแล้วฮะ เล่นเกือบปีแล้วเมืองละทำไมอ่ะ
หนูหนูไม่ทำไมหนูหนูถามเฉย
ไอ้น้องเล่นนานแล้วนะที่เนี้ย
ๆหนูเล่นนานแล้วสองวันนานแล้วแปดชั่วโมง
พี่พี่ พี่ขอยืมเงินหน่อยได้ป่ะพี่อยากได้รถแรงๆสักคันนะ
หนูหนูยังให้มีหนูซื้อให้เลย
ได้ไหมล่ะถือว่าพี่ขอเถอะนะพี่ไม่เคยขอใครเลยอะ ขอ
เอาเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้พี่ขอเงินเอาไปซื้อรถหน่อยดิแรงๆสักคันอ่ะ
อุ้ยพี่หนูมีอยู่ห้า
ห้าห้าอะไรอ่ะ
ห้าแสน
อ่าพี่ขอสี่แสนห้าได้ไหมทำให้พี่ได้ไหมครับ
ได้
มาพี่ไอดีเก้าหกสี่ครับ
เงินอยู่ในธนาคารหนูต้องกดก่อนไหม
ได้ดิเดี๋ยวมีปัญหาโอ้
เฮ้ย พี่ชายทำไมพี่ชายขับรถ
ขอโทษครับขอโทษ
เฮ้ยมันขี่รถอะไรวะ
ครับ
ขอโทษครับ
เฮ้ย
เออ
ไม่ขี่รถแบบนี้วะ ฮะ
นะ
ไม่ขี่รถแบบนี้
โอ้ย ขอโทษผมขอโทษได้ไหม
ขอเงินได้ไหมอ่ะ
เท่าไหร่
เก้าหกสี่เอาสักหมื่นสองหมื่นเหรอ
ฮัลโหลมี เขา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 
อะไรนะ
อยู่บนรถ
ขอสักหมื่นสองหมื่นได้ไหมเก้าเก้าหกสี่เก้า
ไอดีไอดี
อยู่
หกสี่
อยู่อยู่
ผมหามาได้อีกยี่สิบ
พี่พี่พี่ชายตรงนี้
อุ้ยขอบคุณมากครับผมขอบคุณด้วยครับ
ที่ไหนอะ
อะไรเฮีย
ไอดีเก้าหกสี่อ่ะโอนให้เฮียยังอุ้ยขอบคุณขอบคุณ
หนูหนู
เจอกันเฮีย
เฮียเฮียชื่อจอร์ดโอเคเจอกัน
โอเค
หนูพี่พี่พาหนูไป
ฮะ
มีเดี๋ยวหนูโทรไป
เฮ้ยไม่เสียงหนูเสียงหนูมันกระตุกอ่ะเสียงหนูไม่มันกระตุกยังไงครับ
ประสาทไม่ออก มีมีมีคนโทรอะพี่
ฮะเสียงหนูเป็นไรอ่ะ
มีมีหนูโทรมา
เสียงหนูเป็นไรเออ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 
มีหนูโทรมา หนูหนูหนูกินน้ำหนูแค้นหนูแค้น
ฮะ
หนูแค้นน้ำค่ะ
หนูแค้นน้ำ
ใช่ พี่รู้จักเปล่าคำว่าแค้นภาษาใต้อ่ะ
คือ ที่เอาไว้เป่าอะนะ
หืม
ที่เอาไว้เป่านะป้า
ไม่ไม่ อืมไม่ใช่ ไหนธนาคารหนูจะไปกดตังค์ให้
อ๋อไม่ใช่ครับ นี่ไงพี่กำลังไปธนาคารครับงั้นหนูจะไปเที่ยวกับพี่ปะเนี่ยฮะ หนูไปเที่ยวกับพี่เปล่า
ไปเที่ยวที่ไหน
ไปกับเฮียนี่ไง ไปปะล่ะ
โอ้
อะไรอ่ะ กี้พี่ชนตัวอะไรวะอ่ะนี่ธนาคารว่าแล้วหนูเป็นสาวใต้
ไอหนูหนูเหมือนสาวใต้
ไอสัตว์ก็บอกกูว่าเป็น พี่รู้จักแค้นภาษาใต้เปล่า ไอ้เฮียก็บอกกูอยู่ว่าเป็นคนใต้ อะไรของมันวะมึงกดเงินที่ไหนวะเนี่ยหนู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 กดเงินที่ไหนล่ะครับอันนี้หนูหนูรอมีมารับปะเนี่ย
ชาย
ทำไมล่ะทำไมไม่ไปกับพี่ครับพี่ไม่หล่อเหรอ
พี่ชายพี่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 ชายไอ้นี้หนูอยู่ไหนอะ
อะไร
ตู้อะ
เอ้าในธนาคารไม่มีตู้เหรอครับ
พี่ลงมาสอนหนูกดหน่อยได้ไหม
มันจะเหลี่ยมกูปะเนี่ย นั่นไงข้างในนั้นนะครับไม่มีเหรอเนี่ยแหละตรงนี้แหละใช่เอ้า
อี
ไอ้เหี้ยตู้หายครับไปไปที่อื่นดีกว่าครับ ที่นี่ไม่มีตู้ครับมันมันกดที่ไหนครับหนู ขึ้นมาครับต้อง
ที่ตู้ครับ
รู้แล้วครับตู้ครับตู้อยู่ไหนครับแป๊บนึงนะเฮ้ย
พี่แป๊บนึงนะมีหนูโทรมาโอ้มีคนโทรหาหนู
แม่มันนี่ก็โทรจังเลยเนาะ
ฮัลโหลค่ะ
แต่คงรักลูกกันมากนะเฮียพวกนี้เนี่ย
ป้าเหรอหนูอยู่บนรถ
บอกไปว่าอยู่บนรถมาเฟียพูดไป
อยู่บนรถมาเฟีย
เขาเขาเป็นมาเฟียแบบสุดโหด
ส่งโล
โอ้ยไอ้เชี่ยปิง
ส่งโลเหรอป้าส่งส่ง
ยังไม่ต้องส่งให้ป้าเนี่ยมันเองกดเงินก่อนไปกดเงินก่อนเองลงไปกดตังค์ให้พี่ก่อนไป
มันจะ ยัง ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูส่งโลให้ป้าเลย
เดี๋ยวค่อยส่งเดี๋ยวค่อยส่ง
มาเฟียบอกห้ามส่ง
มีความสุขกับพี่ก่อนแค่นั้นแหละไปไปกดตังค์
ปลดเข็มขัดก่อน
โอเค ใช่ตู้นี้ปะกดได้
นี้
กดได้ไหม
กดได้
โอเคกดไหมพี่หน่อย แสนไหมเหรอต้องแสนไหมเหรอหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน กดมาเท่าไหร่
ไอดีมาก่อนเร็วหนูโอนให้
ไอดีเก้าหกสี่ ดีเก้าหกสี่ครับ นานจังวะ โอนมายังครับ โอ้โหห้าแสนเลยเหรอมาขึ้นรถพี่มา
โอนแล้วครับ ป้าหนูโทรมาแล้ว
เออขึ้นมาดิพี่มาพี่ไปเที่ยวมาหนึ่งแล้วขึ้นมาเลย
หนูต้องรับสายไหมอ่ะ
ไม่ต้องรับแม่งหรอกมาไปครับพี่เดี๋ยวพี่เป็นป้าหนูเองมาขึ้นมา พ่ออย่างนั้นอย่าไปคบแม่งเลย พี่เป็นให้หนูได้ทุกอย่างอะครับหนูอยากให้พี่เป็นอะไร
ป้าหนูโทรมาแล้วหนูโดนด่า
เรียกพี่ว่าป้าสิเรียกพี่ว่าป้า เรียกสิป้าจอร์ดสวัสดีค่ะ พูดสิครับ พูดออกมา
พูดว่าอะไรนะ
พูดว่าป้าจอร์ด
รับสายป้าก่อนป้า ป้าเขาไม่
เรียก
ไอ้ไม่จอดให้หนู ปักหมุดน่ะ
เรียกเรียกป้าว่าป้าสิ
เออโอเคอยู่บนรถปักหมุดได้ใช่ไหม
เรียกป้าว่าป้าสิลูก ลูกพ่อเรียกพ่อสิลูก
อ่ะ ครับ
เรียกพ่อมาสิลูกลูกพ่อ
ก็ลูกใครอ่ะ
เองไง ลูกพี่อะน้องเองอย่ามีเองเองอย่าไปมีปางกันเลยปางมันเจ้าชู้เว้ยเองต้องปาแบบพี่เว้ย
หนูหนู จริง จริงไหม
เออเรียกดิเรียกป้าดิ
ไม่เอาหลอกหนูไม่เอา
เอาเอาไหมอะป้ามีห้าแสนนะเว้ยเรียกป้าสิลูก
<laughs>
เอา <laughs> ขำอะไรอะ คืออะไรอะครับ
หนูเออหนูขำอ่ะ
ฮะขำได้เหรอ
หนู ขำขำเฉย
คือแค่บอกว่ามีห้าแสนคือมันน่าตลกขนาดนั้นเลยครับ ฮะ
ๆไม่ไม่ตลกหนูเพราะหนูมีห้าแสนหนูตอนนี้หนูมีศูนย์บาท
ทำไมหนูให้หนูให้พี่หมดเลยเหรอ
ใช่พี่ขอห้าแสนหนูเป็นคนใจดีไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูค่อยไปฟาร์ม
โอ้โห เสียเจคนดีอีก พี่ต้องคืนมั้ยเนี่ยพี่คืนหนูสักสองแสนห้าแล้วกันนะ
แล้วแต่ แล้วแต่พี่เลยหนูได้หมดเลยหนูเป็นคนใจดี แต่หนูค่อยไปฟาร์มเอา
หนูไอดีอะไรอ่ะ
ไหมพี่ยังไม่ได้ใช้เลยไม่เป็นไร
โอ้ยถือว่าพี่ถือว่าพี่จะให้คืนหนูนะหนู หนูหนูหนูไม่เอาเองใช่ไหมอันนี้หนูเป็นคนใต้เหรอ
พี่ต้องการอะไรอ่ะ
พี่ไม่ต้องการอะไรเลย
พี่จะปล้นหนูพี่
ไม่ไม่คิดอย่างนั้นล่ะ
ไม่หนูพูดเล่น
พี่เป็นคนดีคนดีเนี่ยก็จะปล้นเองอะ โอ้
ป้าหนูโทรมาแล้วป้าหนูโทรมาแล้ว
อันนี้เป็นอันนี้อายุเท่าพี่เลยนะเนี่ย
จริงไหม
ใช่โอ้ อายุเท่ากันเลย ไม่เจอนานเลยนะ
<laughs>
ยังไงสบายดีไหมเนี่ยโอ
เออ้สบายดีมาก
สมัยกินน้ำแข็งใส่ข้างคลองยังจำเธอได้อยู่เลย
หนูกินน้ำแข็งบอก
ที่สงขลาใช่ไหมอยู่สงขลาใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
หนูอยู่หาดใหญ่อยู่
ว้ายว่าแล้ววันนั้นไปกินน้ำแข็งใส เจอตรงข้างคลองเลยแล้วแล้วก็ซื้อข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมไก่ย่างใช่ไหม
ป้าหนูโทรมา
อะไร
ป้าหนูโทรมา
อ้าว
อะโหลอะโหลป้าเขาไม่จอดเลยมาเฟียไม่จอดเลย
มาเฟียบอกว่ามาเฟียไม่เคยจอดให้ใครแต่พูดดิมาเฟียไม่เคยจอดให้ใคร
กดตัว
อย่ากดอย่ากดหนูเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเสียชีวิตลูกอย่ากดไปกับไปกับป๋าลูกไปกับป๋าเรียกพ่อสิลูก
กด กดตัว B B F
เรียกพ่อสิลูกไม่ต้องกดอันนั้นมันโดดลงรถเดี๋ยวหนูตาย
F
หนูฟังพ่อสิลูกฟังพ่อสิครับ ฟังพ่อที่อยู่บนรถสิ เชื่อพ่อที่อยู่บนรถ
อะ
เองจะได้ดีเว้ยเชื่อพ่อลูก
ฮัล
เชื่อพ่อ
สุดท้ายจริงๆละ
โหล
ขอบคุณครับ
หนูตกหนูหนูยังไม่ตกเลยหนูกด
ขอบคุณครับผม
B กับ F
อย่าอย่าโดดลูกรักพ่อไหมลูกรักพ่อเชื่อฟังพ่อลูกไปนั่นกูพาขึ้นเขาวันไอ้สัตว์
มันไม่ลงอ่ะ
มาเพราะว่าพี่ล็อกรถอยู่ไง
นั่งรถสีดำ
ไม่สีแดงบอกไปสีแดงสีแดงปนดำ
สีแดงปนดำ
อ่าสีแดงปนดำป้ายทะเบียนแปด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 พูดไป
ป้ายทะเบียน
แปด
เก้าหกสี่แปด
เอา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  แปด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 นี่
เออครับครับอืมอืมอืม
เอา เป็นไรอะหนู งักงัก
ถ้าหนูโทรตามแล้วพี่พาหนูไปไหนเนี่ย
อึ้งเป่ง เอาคือไปกับพี่มันมันไม่ดีขนาดนั้นเลยครับฮะ
ดีดีครับแบบว่ามีคนโทรหาหนูเต็มเลย
เออ ใครอะครับนะน้องๆหนูเยอะเลยครับ
ม้ากับป้าหนูหนูเป็นคนโสดไม่มีใครฝาก
โอ้โห คือรถพี่
พี่พาหนูมามาดูเหวเหรอ
พี่พาหนูมาลำบากหนูพร้อมจะลำบากไปกับพี่ไหม
เออโอเค
ในวันที่โลกไม่สวยงามจะมีหนูสินะที่สวยอยู่โอ้ <laughs> เป็นไงมุกนี้ผ่านไหม <coughs> อีหนูอย่างเงี้ยสิเฮียไหม
หนูไม่เงียบหนู
เฮ้ยมาดูมาดูมาเดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปบนเขานะเฉียบเฉียบไหมวะทุกคนมุกนี้ อ่านะ นานๆที่จะเล่นมุก
อะไรดังไม่รู้ตึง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 อะ
อะไรอะครับอะไรคือตึงตึงตึงอะ
เลือด
ตึงตึงจ้องที มาแล้วมาแล้วตึงตึงท้องทีใช่ปะแค่นี้ปะอันนั้นขอซ่อมรถไปนึงอย่าเพิ่งลงดิลงทำไมอะ
มีเฮลิคอปเตอร์ไหม
ไม่มีโถเดี๋ยวพี่เป็นฮอให้มา
อุ้ยทรงผมพี่โคตรเท่เลย
โถพี่มันหล่อเลือกได้อยู่แล้วขึ้นรถมา
พี่พี่เป็นห่วงหนูที่มี
ไปกับพี่เดี๋ยวเว้ย เองไปกับพี่เองลืมเองลืมไปเองมาเถอะเชื่อพี่เว้ยไปเองมัน
มาป้าป้าซื้อรถให้หนูคันนึง
ไปเอง โถแม่งคันเดียวพี่ซื้อเองแม่งได้สิบคันเลยมอไซค์อ่ะห้าแสนเมตรที่ให้มา
หนูมีหนูมีหนูมีรถสปอร์ตแล้ว
ไหนพี่ขอดูหน่อยพี่อยากเห็นรถหนูจังเลย
สี สีแดง
ได้ไหม
ได้
ได้โหไปกับพี่ด้วยนะมีความสุขกว่าเยอะไอ้ป้าหน้าโง่เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกเชื่อพี่ดิ มากับพี่เว้ยโอเคปะฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวพาไปเอารถโอเคไหม
โอเค
โอเค นี่เราดูเป็นคนดีมากเอ้ย อุ้ยตกใจนึกว่ารถหาย ทำไมเราดูเป็นคนดีจังอะครับ
คนดียังไงอ่ะพี่หนู เป็นคนเทา
เอาดีเป็นคนเทาๆเหรอ
ๆใช่
พุทรถที่นี่มันเยอะจังเอานี่เขาเล่นลี่กันอยู่กันอะ
เล่นอะไรอ่ะพี่
พวกอันนี้นั่นเป็นพวก พวกพวกน้องๆในแก๊งพี่อะอันนี้ใช่ใช่ใช่ พี่จะมีพวกน้องๆอยู่ไหมมันมันน่าจะเล่นลี่อยู่มั้งปล่อยพวกเด็กใช่ไหม
มีคนโทรหาหนูอีกแล้ว
ไม่ต้องรับหรอก
แม่มา
ใครมาอีกแล้วอะรับไป ถ้ามานี่รับได้เอาดิรับมาแล้วก็ หลอกล่อมาหลอกล่อมา
ฮัลโหลมา
บอกเลยว่าอุ้ยเขา
ไม่ไม่ได้อยู่ที่เดิมตอนนี้ พี่เขาพามาเที่ยวเขา
บอกดิเขานิสัยดีมากเลยม้าเอาดิเขานิสัยดีมากเลยม้าเขาดูแลหนูยังดีเลยเอาดิ
เขา เขา
พูดไปพูดไปพูดไป
เขา หน
พูดไปอีหูนูพูดไป
หนูจะหนูส่งโลให้ป้าใช่ไหมแล้วก็หนูบอกว่าหนูหนูอยู่บนรถส่งได้ไหมป้าบอกส่งได้
พูดไปอีหนูพูดไปเขาดูแลหนูดีมากเลยอะมาพูดไปดิ
พี่มาเฟียบอกว่าให้หนูพูดกลับมาว่าเขาดูแลหนูดี
พูดไป จะบอกทำไมอะว่า ว่าพี่มาเฟียบอกอะ ออกมาจากใจที่หนูออกจากใจหน่อย สวัสดีจ๊อบสวัสดีครับสวัสดีครับฮะ
พี่มา มีขึ้นมาบนเขาแล้วหนูอยู่บนถนน
เออ
แถบเขา
บอกไปว่าถนนกุนเชียง เขารู้เลย บอกไปดิถนนกุนเชียง
ถนถนน ถนนกุนเชียง
<laughs> ไอสัตว์มึงหิวแน่ๆคือว่า มึงหิวแน่ๆตรงเนี้ยถนนกุนเชียงเลยบอกเขาไป รับรองไอ้เหี้ยอิ่ม
ถนนกุนเชียง
<laughs> อิ่มกันแล้ว เอออิ่มอิ่มทั้งครอบครัวบอกอะอิ่มทั้งครอบครัว
หนูมีก็รู้ว่าหนูไม่รู้จักที่แต่ว่าหนูดูแมปได้
รู้เมื่อกี้ได้เรียกถนนกุนเชียงถนนกุนเชียงจริง ลองลองถามมีด้วยว่ามีรักหนูไหม
โอเค
ถามดิมีรักหนูไหม
ตอนนี้ ตอนนี้หนูอยู่ที่ ปั๊มน้ำมันเลยมาแล้ว
ดอย ดอยดอยผาคำบอกไปว่าดอยผาคำ
ดอยผาคำ
อ่าดอยผาคำบึ๋ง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 ด้วยบึ๋งบึ๋งบึ๋งด้วยมันเป็นบ้านแถวอันนี้
มีด่าหนูแล้วพี่มาเฟียมีบอกว่าไม่ใช่
อ้าว อ้าว
มันไม่ใช่ศัพท์ในนี้ หนูไม่รู้นึกว่าเป็นศัพท์ดอยดอยคำ
กินน้ำมะเขือเทศเหรอดอยคำอ่ะ จะกินน้ำมะเขือเทศเหรอ
หนูนึกว่ามัน หนูนึกว่ามันเป็นศัพท์ในนี้ไงหนูไม่รู้
โอ้สับเลยนี่แหละ หนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อนี่ฮะ
พี่ พี่มาเฟียครับ
ครับว่าไง
มีหนูบอกว่าจอดหน่อยครับ
จอดไม่ได้น้องรถคันนี้มัน autopilot บอกเขาไปมันเร่งเร่งอย่างเดียวมันจอดไม่ได้
กด บี แล้วก็กด F หนึ่งที
ไม่ อย่ากดอย่างนั้นนะมันมันคือการฆ่าตัวตาย
มันคือการฆ่าตัวตายใช่ไหมมี
ใช่อย่าทำอย่างนั้นนะหนู หนูต้องรักชีวิตนะหนูทำอย่างนั้นไม่ได้เนาะเข้าใจเปล่าเราคนเราคนใต้ด้วยกัน
แล้วแล้วแล้ว โอ้หนูหนูโดนหมอด่าไปแล้วเมื่อกี้อะ
เรา เราคนใต้ด้วยกันเราแรงตายได้กัน เราแรงตายให้กันได้
โอเคได้มี
ฮัลโหลฮัลโหล
มี
ฮัลโหลฟังฟังหน่อยฟังหน่อย
หนู โทรไปแป๊บหนึ่งได้ไหมอะพี่มาเฟียนี่เขาพูดไม่หยุดเลย หนูประประสาทแตกแล้ว หนูแยก
มาเฟียนี่ทำเพื่อดิทำเพื่อ
พี่มาเฟียนี้พูดแล้วก็มีพูดแล้วหนูก็แยกประสาทกันหนู
คงที่นะ คงที่นะคงจริงคงจริง
หนู หนูเลยปั๊มน้ำมันเขาขี่รถอย่างเดียวเขาขี่ไม่เติมน้ำมันเลยหนูรอให้น้ำมันเขาหมดอยู่เนี่ย
นะ บอกไปว่าเต็มถังอะมีมีอยู่เต็มถังอะบอกไป บอกไปบอกมีไปเลยมีอยู่เต็มถังอะ
แล้วเมื่อกี้ลงไม่ได้หนูจะลงรถเขาบอกตายนะบาปนะไม่ได้
อืมไม่ได้อะต้องรักชีวิตนะ
น้องตายนะไม่ได้นะผิดนะแบบนี้อ่ะอย่างเงี้ยเขาขู่หนูเงี้ย
น่า บอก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 ไปว่าเขาดูแลหนูดีมากเลยพูดไปพูดไป แต่เองไม่ต้องเอ่ยนามนะเองบอกไปว่าโหเขาดูแลหนูดีมากเลยมีหายมีไม่ต้องหนูมีไม่ต้องเป็นห่วง
มีแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้เดี๋ยวอีกห้านาทีเดี๋ยวหนูโทรไป หนูต้องเล้าโลมเขาก่อน
อ่า เฮียกำลังรอแบบนี้อยู่เลยมามาพร้อมแล้ว
ไม่ไม่หนูหนูแยกประสาทไม่ออกถ้าหนูพูดกับเขาดีๆเผื่อเขาจะเงียบ
อ่ะเอายังอ่ะ เฮียพร้อมแล้ว นี่กินน้ำอ่ะ อ่าอืม
มาเฟียอย่าเพิ่งขับสิ
ทำไมอะครับ
ให้แม่หนูก่อน
โอ้ย แม่หนูทำไมหรอ ต้องรอแม่หนูด้วยเหรอพี่มาเฟียคิดว่าหนูคนเดียวก็พอนะอืม
พี่หนูจะอ้วกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูเมารถ
โอ้โห ไอสัตว์ที่อินโลด้วย จะหลุด
มาเฟียเลียปิ
โอ้โห ขอบคุณครับเลียปิ ขอบขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งพันครับ
พี่จะพาหนูไปไหนอะพี่ขี่รอบเมืองอะ
ขอบคุณครับหวานเจี๊ยบ พี่ไม่ได้พาหนูไปไหนพี่ก็ขับรถเล่นไปงั้นแหละทำไมอ่ะ
เราขับรถเล่นบ้านหนูก็ขับสี่สิบนะ ไม่ใช่ขับร้อยกว่านะ
อันนี้อ่ะม้าหนูอยู่ไหนด้วยอ่ะ
อืมหนูไม่รู้ม้าหนูขี่รถตามหาหนูอยู่
โอ้โหม้าหนูทำไมเขารักหนูขนาดนั้นน่ะ
หนู
ฮะ
หนูหนูเขาซื้อรถให้หนูคันนึงด้วยป้าซื้อให้ด้วยแล้วก็หนู
เคยฟังเพลงนี้ปะหนูเป็นคนใต้ใช่ปะ
ใช่
แต่พี่จะพาไปล่องใต้ไปเที่ยวทะเล
อันอันนี้ทองแดง
อ่ะแล้วแบบไหนแบบของแท้ร้องให้ฟังหน่อยเดี๋ยวได้ปะ
ให้ฟังอะไหม
อ่ะเอาเดี๋ยว
แต่ว่าพี่พี่ต้องขี่ประมาณร้อยหนึ่งนะหนูหนูจะอ้วก
อ่ะได้ได้อ่ะพี่ได้ขี่ร้อยแล้วอ่ะ
พี่จะเอาเพลงอะไรเดี๋ยวหนูร้องให้ฟัง
อ่ะเพลงใต้อ่ะเพลงอะไรก็ได้อ่ะ
เอาที่พี่ติดหูดีแต่พอหนูร้องอะพี่ฟังไม่รู้เรื่อง
พี่ฟังกี่เพลงก็ติดหูทุกเพลงอ่ะไม่มีเพลงไหนที่พี่ไม่ติดหูเลย
ติดหูในหูพี่เลยอะ
อ๋อพี่ก็ใส่หูฟังอ่ะไม่ติดได้ไงอ่ะอยู่ในหูเลยอ่ะ
เร็วเลือกมาสักเพลงเร็วเอาเพลง
พี่ พี่คนภาคกลางอ่ะดิพี่ไม่รู้ภาคภาคใต้ร้องยังไง เอาเลยเพลงไหนก็ได้
เอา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 เพลงเมื่อกี้นะเอาไปแบบพี่จะพาน้องร้องไม่ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าพี่ขอสั่งเพลงอ่ะหนูหนูร้องเพลงนั้นก่อน อ่าร้องไป
ร้องไม่เพออ่ะ
ไม่เป็นไรโถสำเนียงนี้ไปลองไป
เดี๋ยวหนูร้องให้ฟัง
อ่า
หนึ่งสองสามไม่หลุด
<laughs> หมากัดเอกชัยเรือรั่วหนึ่งสองสาม
พี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยวทะเลเอ๊ะ
เอาต่อดีน้องกำลังดีเลย
เอาจริงเหรอ
อ่ะฮะ
ใหม่
เอาเดี๋ยว
นับก่อนสิ
อ่ะหนึ่งสองสาม
พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลนำดูปะการังเอา พอแล้ว
โอ้โห พี่ว่าหนูคนใต้จริงๆว่ะสำเนียงนี่คือแบบเป๊ะมากเลยครับ
กินข้าวแล้วไหมพี่บ้าว
พี่บ่าวยังไม่กินข้าวเลย
ใส่ผีบ้าวไม่แตกเลือดอ่ะ
โอ้พี่บ่าวตักแล้วตักแล้ว <laughs> เกือบแตกแล้ว
พี่เจอหนูจะไปเอารถป้าหนูซื้อรถอะ
เอ้าคืออะไรอ่ะเอ้า เอ้า เอาพี่ไม่รู้ว่าหนูพูดอะไรอะไรตักตักตักพี่ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้คืออะไรครับ
แตกแตกเลือดหมายถึงว่ากินกิน
อ๋อโอเคโอเคโอเคพี่ขอโทษพี่ขอโทษแล้วกันพี่ไม่รู้อะดิโอ้
กิน
ไม่บอกพี่พี่จะรู้ได้ไง <coughs> ร้องเพลงบ่าววีเป็นเป็นไหมครับ
เป็นเป็น
เป็นเหรอ
ใช่
<laughs> ขอสักเพลงนะบ่าววีนะ
เอาเพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลง อะไรอะขอนไม้ก็ได้
โอ้โห
โชว์ไป พี่ขอโทษน้องพี่รู้แค่นี้จริง
เพลงอะไรตอนนี้เป็นกระแส
ยืนรอท้องฟ้าในเป้งทะเลที่ว่างเปล่า พระอภัยไม่มา
อันนั้นไม่ใช่นะนางเงือก
ไม่เห็นหน้าเธอเอาดิเพลงนี้ดิ
ต้องยังไงแล้วของของอันนี้
เพลงอะไรก็ได้พี่ได้หมดอะ
นี่เพลงเพลงนี้กำลังดังเพลงของ
ไหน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  หนูไม่ต้องลงนะเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูจะอ้วก
มาขึ้นมาขึ้นมา อ๋อคือจะ ชิวๆอะเหรอ
มารับหนูหน่อย
มามาเดี๋ยวพี่ไปส่งพี่ไปส่งเดี๋ยวหนูร้องเพลงให้พี่ฟังปุ๊บเดี๋ยวพี่ไปส่ง
หนูอยู่บนเขา
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เขาเขานี่เหนือหนูไม่ไม่เดี๋ยวป้าหนูมารับหนูร้องเพลงให้ฟังตรงนี้
จะขึ้นมาขึ้นมาเร็ว มาขึ้นมาเดี๋ยวพี่พาไปส่งอันนี้จริงๆเลยสัญญา
แต่
มา
แต่เอา
อันนั้นหนูเป็นคนดีใช่ไหมลองลองเชื่อใจพี่เลย
หนูเชื่อใจพี่แล้วพี่ไม่ตรงอ่ะ
มามา อ้าวไม่ตรงคืออะไรครับพี่ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวพี่ไปส่งมา
ที่ไหน
<coughs> ไปส่งที่ป้าไงมาเลยมาขึ้นมาหนู
พี่เบอร์โทรมาเร็วเดี๋ยวหนูจะให้ป้าหนูโทรไป
อ่ะเดี๋ยวป้ามึงเจอกู อา
ฮัลโห่ลป้า
ศูนย์เจ็ดเก้าห้าหนึ่งสอง <coughs> ฮัลโหล
ป้า ศูนย์เจ็ดเก้าห้าหนึ่งสองป้าคุยกับพี่มาเฟียนี่หน่อยเขาไม่ยอม
หรอ เดี๋ยวนี้ขึ้นขึ้นรถพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปส่ง
ป้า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 หนู
ฮัลโหลฮัลโหล
ส่งจี
<laughs> ขึ้นมาดิเดี๋ยวพี่พาไปส่งเร็ว
โอเคป้าหนูโกรธแล้วป้าหนูหนูส่งจีก่อน ป้า
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพี่พาไปส่งเดี๋ยวค่อยส่งจี เพราะว่าถ้าส่งจีเดี๋ยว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 ตำรวจมาเดี๋ยวตำรวจมาจับพี่
ป้าป้าป้า
ไม่เอาหนูจะให้ตำรวจจับพี่จริงเหรอ
เออ
เฮ้ย
พี่ก็ขี่หนูหนูต่อให้พี่สิบห้านาทีพี่ขี่ไปก่อน
ไปหนึ่งขึ้นมาวันดีแหล่งตายไม่ชัดพี่เพิ่งหัดเมื่อวานนี้
ไม่ นะ พี่
เงาดีน้องขึ้นมาเถอะ
พี่พี่ไม่ได้
อะไร
ทำไมป้าหนูโกรธป้าหนูว่าทำไมทำไมยังไม่นี่เลยตายตายหนูตายแน่หนูตายแน่
จ้องตาพี่สิ พี่ไง บ่าวเว
อะไรนะ
พี่ไงบ่าวเว เดินรอบก็
พี่
จ้องตาพี่สิครับ บอกให้จ้องตาพี่
ไปเลย
อะไร
โลหลุดโล
ไปไหมเนี่ยมาดีมาขึ้นมาเร็วไปเปล่า
ไม่เอาป้าหนูป้าป้าหนูว่าป้า
ขึ้นมาเลยครับอาณาปาก็ปาเถอะเดี๋ยวพี่พาไปส่งพี่อยากส่งถึงที่ครับหนูไว้ใจพี่สิครับหนูไม่ต้องห่วง
ไม่ ป้าหนูหนูกำลังกดโลอยู่มันหนูบันทึกเบอร์แล้วก็หนูกำลังจะส่งข้อความแล้วก็หนูกำลังจะกดไป
เชี่ย กูมีลูกเป็นมึงกูคงปวดหัวว่ะ
โอเค จะครับครับ
แม่งทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
หนูด่าแล้ว
<coughs> พี่ไม่เคยได้ยินหนูด่าพี่เลยหนูหนูหนูไม่ได้บอกว่าหนูชอบพี่นะหนูชอบพี่นะเมื่อกี้
ป้าดูว่ามัน ไม่ได้สักคำจีน
<laughs> ขึ้นมาดีเร็วเดี๋ยวพี่พาส่งเร็ว
ไม่เอาไม่เอานี่ไม่เอาหนูอยู่ตรงนี้อ่ะพี่อยากฟัง
ฮะอ่ะร้องเพลงให้พี่ฟังอ่ะร้องเพลงให้พี่ฟังอ่ะ อ่ะร้องเพลงให้พี่ฟังอ่ะเดี๋ยว
เพลงพี่เลือกมาเลยสักเพลงหนูนึกไม่ออกหรอก
มีเวลาสักสองสามนาทีไหม <laughs> อ่ะ
ไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ใช่ภาคใต้
เอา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 ภาคไหนก็ได้อ่ะเอาเอาภาคใต้ปะ
อ่า
<laughs> เด็กเรียงวัวนั่นวันไว้ <laughs> เฮ้ยไปไหนวะยี่นักร้องแม่งหายไหนวะ แม่งนักร้องแม่งเงียบเฉยเลยอ้าวเฮ้ย อ้าวอ้าวเอาคืออะไรเนี่ย เฮ้ยแม่งดิดหนีออกกูเว้ย มันแคสเปล่าวะ กูแม่งแคสเว้ยทุกคนป้าขอโทษครับ ลูกสาวป้าผมจัดการแล้ว ป้าขอโทษป้าป้าถ้าผมป้า ลูกมึงแคสไอ้สัตว์ป้าฟังผมก่อนป้าฟังผมก่อนป้าป้าอย่าเพิ่งยิงผมฟังผมก่อน ป้าฟังผมก่อนได้ไหมป้าขอขอร้องป้าฟังผมก่อน
ว่ามา
ผมไม่ได้ทำอะไรลูกสาวป้าครับ ผม ผมมีสินสอดจะมาขอลูกสาวป้าได้ไหมครับ
สินสอดอะไร
อ่าผมมีสินสอดประมาณสามแสน ได้ไหมครับป้า สัตว์ป้าไม่ไหวมั้งนะ <laughs> แม่งยิงกูเว้ยป้า ชนชนรถมาเลยเหรอเออว่ะเออว่ะเฮียไปนึงนึง
ลองคุยกับกูดิ
ถามว่าลูกอยู่ไหน
เอาเฮียคนมันมาบัง ผมขอโทษครับขอโทษเมื่อกี้ผมเปิดชนคนไปนะผมผมขอชนรถไปนะถอยก่อน ลูกคุณน่ะแคสครับ ป้าครับใจเย็นก่อนผมต้องบอกก่อนนะว่า ลูกคุณน่ะอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยครับคุณป้า ไอ้เหี้ยป้ามันตายไป <coughs> ไอ้เหี้ย ในเมื่อลูกสาวมัน <coughs> มันไม่ได้เว้ย ก็เอารถมันแทนก็ได้วะ ลูกสาวแกไม่รอดละ
มันเข้ากวนส้นตีนเลยไอ้เหี้ย
อ้าวคืออะไร อะไรครับ ม้าทำไมม้าพูดอย่างนั้น ม้า ทำไมม้าพูดอย่างนั้นกับผมนะครับม้า ม้าพูดอย่างนั้นกับผมทำไม ผมทำอะไรให้ม้าครับ ทำไมม้าพูดอย่างนั้นกับผมอ่ะ ลูกลูกสาวม้าปลอดภัยดีครับ ที่สำคัญลูกสาวม้าปลอดภัยดี ผมยังไม่ทำอะไรลูกสาวม้าเลย ถ้ามึงยังยิงกูอีก เดี๋ยวแฟนมึงไม่รอดจากกูแน่ <laughs> เฮีย เดี๋ยวแฟนมึงโดนกูอีกคนนึง นี่ไงผมยังไม่ทำอะไรลูกสาวม้าเลย บอกเขาไป
เมื่อกี้
บอกเขาไปว่าเราไม่ได้ทำอะไรเธอเว้ยดูป้าเธอยิงเราดิเธอปกป้องเราหน่อยดิเธอ
เขาให้หนูร้องเพลงอยู่นั่นแหละ
เธอปกป้องเราหน่อยดิเธอ ปกป้องเราหน่อยได้ไหม เธอปกป้องเราหน่อยได้ไหม
ขอโทษขอโทษค่ะ
ขอไม่ไม่ต้องขอโทษหรอก
หนูหนูขอโทษป๊ากับมีม
โอ้ป้าโง่แบบนี้ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ มึงให้กูไปจัดการพ่อมันนะ
มีขอโทษ
หืม
มันร้องไห้เหรอ
โอเค มึงหยุดตามกูค่ะ
อะไรครับอีป้า กูเอาลูกสาวมึงกูไม่ได้เอามึง ไอ้เหี้ยรั่วเลย คืออะไรคุณพูดดีๆกับผมก็ได้นะเว้ย
แป๊บนึง
ไม่เธอ
กับมีเราพูดดีๆกับมีเรา
ตูดูมีดูมีเธอพูดกับเราดิ
มาเฟียหยุดขับรถได้ไหมหนูจะอ้วก
ไม่คือมีเธอพูดกับเราแบบนั้นน่ะคือคืออะไร
พูดพูดอะไรอ่ะ
แล้วคือใครอ่ะแล้วคือใคร
ไม่ตอนแรกก็คุยกันดีๆไม่ใช่หรอ ตอนแรกเรา
ดีตรงไหนอ่ะบอกให้หยุดทำไมไม่หยุด
ไม่คือตอนแรกเราก็คุยกันดีๆไม่ใช่หรอตรงร้านรถอะ
ไม่แล้วชนรถทำไม
ชดอะไร
แล้วชนรถทำไม
เอ้าแล้วยิงผมทำไมอะ
อ่ะแล้วชนรถทำไม
เอ้าก็คุณยิงผมก่อนไหมล่ะ
แล้วแล้วแล้วคือชนรถทำไม
แล้วคุณยิงผมก่อนไหม อ่ะไหนคุณลองตอบคำถามผมกันดิเนี่ย ไอ้หงอกนี่มันยิงผมไม่เลิกเลยอะ ยิงก็โง่ยิงก็ไม่โดน ตาก็เหล่ยิงอยู่ได้ หยุดยิงกันละ เลิกใช้เถอะ กลับไปเป็นพวกช็อคด้วยอาจจะดีกว่าเยอะเขียนได้ด้วย คนที่โคตรควายเลยยิงก็ไม่ยิงไม่โดน มีเป้าปะเนี่ย ตาเหล่เนี่ยมึงอะเชี่ยโง่ โอเคเธอเราไปละเราขอโทษแล้วกันเว้ย เราไปแล้วเธอ
พี่
ขอบคุณที่ร้องเพลงเราฟังนะเว้ยแล้วก็จุ๊บเราหนึ่งทีขอบขอบใจเว้ย
ไม่ไม่
ไอ้ป้ามึงอะกูรู้ว่ามึงอะหวังลูกมึงอะไอ้โง่ ไอ้ตัดวอเลี้ยงพวกไอ้เหี้ยเอามาก็ทำอะไรกูไม่ได้ไอ้เหี้ยเอามาทำไมวะ แหมแม่งหวังลูกแม่งเว้ยแม่ง